ผมวันนี้ ผมก็จะมาทำคลิป การต่อสู้ของพวก Toilet กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคลิปต่อจาก อี พี ที่
โอ้บน
รีวิว mod พวก Toilet นะครับ แต่ผมไม่ได้ทำละ ก็ถ้า <coughs> ไม่ค่อยสบายนะครับ ก็ตัดไปตอนที่
สิบห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อันนี้เลยนะครับ
ซื้อปุ๋ย
ขอโทษที่เสียงมีปัญหาด้วย ก็
อ๋อ
นั่นแหละ
เบอร์เลิกอะ
ขอโทษที่มีเสียงรบกวนด้วยนะครับ ก็มา มาเริ่มดูเลย เอา
แล้วซื้อปุ๋ยอย่างปุ๋ยวานหรือ
เริ่มจาก อืม เดี๋ยวผมก็จัดห้าตัวเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้ <coughs> จัดตัวละครเรียบร้อยนะครับ ก็ไป พิลาสสู้กับไฮด้าห้าหัว ดูกันครับว่าใครจะชนะ โอเค ก็ไฮด้าถูกเก็บไป เอ่อ นี่ เรียบร้อย อืม คงไม่ต้องมั้ง เอาละ ผมจะเก็บแต่ผู้ชนะ <coughs> เอาละครับ ตอนนี้นะ ตัวที่สอง ทีวีแมน สู้กับพรสิตโอเค พี่คิริโตะต้องสู้กับไอ้ตัวนี้ ไม่สิคาเมราแมน โอเค เรียบร้อย คาเมราวูแมนตาย ผู้ชนะ ต่อไป เชอริสู้กับตัวนี้ มาดูกันครับว่าใครจะชนะ โอเค คังเจอร์ชนะ ที่แมน นี่คือผู้ชนะนะครับ ต่อไปเซตที่สอง ขอตัดไปตอนที่หาเซตเสร็จเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เอา unit มาทั้งหมด สี่ตัวนะครับ มันจะได้เท่าเทียมกัน ขี้เกียจละ เอาละ เรามาวางตัวแรกกันเลย ตัวนี้สู้กับ
เนี่ยอุปซื้อมาแบบเข้าอ่ะกินส้มเนี่ยเนี่ยมันแบบส้มทำหนังมาโรงเรียน
จิตทอยเลต เอ่อ โอเค จิตชนะ จิตทอยเลต
โอ้ช่วยไปใจเลยเด้อ
อ่ะ ตัวที่สอง ตัดล็อกเก็ต ครับ
อืม
โอเคครับ ตอนนี้เราก็จัดการเรียบร้อยนะครับ
เออสารเนี่ย
และนี่ก็คือผู้ชนะในเซตแรก เซตที่สอง
เอาเอาสลับกันอย่างนี้ก็ได้ อ่ะ
คู่สุดท้าย
เอาคู่กัน
อ่านะครับ ไปเลย ตอนนี้ เรียบร้อยครับ ไรเดอร์ชนะครับ เอาละเซตที่สาม เซตสุดท้าย ขอตัดภาพไปตอนที่ จัดเซตเสร็จเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็จัดเซตเรียบร้อยนะครับ มา เรามาดูเซตแรกกันเลย
ถ้าแต่แม่ทำแบบนี้ทุกวัน
เรียบร้อย
ใช่มันก็จะ
แล้ว
อืม
มาดู
ตอนนี้
ซีนีมาสู้กับ เออ
ตรงน่องๆเนี่ยตรงเนี้ย ขาเนี่ยจับดูสิเนี่ยเนี่ย แข็งไหม
โอเค
เนี่ยเหมือนข้างนี้กับข้างนี้อะจับดูสิอะ
ไม่ต้องสู้ นี่เปิดเลยอย่างที่ โอ้ ไอเดนแมนเป็นเทรนเนอร์สกิบิดี้ทอยเล็ตมั้งนะ
จริง นั่งก็ได้
เรียบร้อย ผู้ชนะ
นั่งสินั่งแม่จะไหวไหม แม่จะแบกไหวไหมอ๋อ
แล้วสามสิบเอง
ต่อไป
คงไม่ไหวอะสามสิบเองสามสิบโอ้ยตาย แม่อ้วนไงติดพุง
ผมไม่ติดพุง
พี่ดาร์กนะครับ
ก็ได้
พี่ดาร์กตุเย่ โอเคครับ ไม่ต้องสืบนะครับ
เอ้า สนองให้หน่อย
เราจะมาดูกันครับว่าสองคนนี้ใครจะชนะ เอ๊ะ ผมมีวิธีที่ดีกว่านั้น
นี่ไง
โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้รีเซ็ตใหม่นะครับ แล้วก็มาดูกันครับมันจะได้ ปุ๊บ เออ เนี่ยแหละ มันจะมาพร้อมกัน นี้ แล้วเราก็ต้องมาดูกัน ใครจะชนะ ให้ผมเดาน่าจะเป็นตัวที่ โดนปรสิตเข้าแล้วมั้ง อืม เรียบร้อย ดูซิใครชนะ พี่แดงล่างปกตินะครับ ชนะครับ เป็นอะไรที่ Amazing มากๆ เรียบร้อยนะครับ และนี่ก็คือ ข้อสรุป และนี่คือสามที่ ที่ชนะนะครับ ก็ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เย้ กดติดตามด้วย กดไลค์ด้วยนะครับ ผมขอ